ตัดภาพมาที่นอกเกตนะครับ ข้างนอกเขาก็กำลังจะมีหมัดลงมวย มวยลงหมัดนะครับ ก็ได้แลกหมัดกันไปนั่นเองนะครับ ระหว่าง Hunter S สองคนนี้ แต่ในขณะนั้นเองก็มีหัวหน้าสมาคม Hunter นะครับ เข้ามาห้ามเบรกไว้กระทันหัน ซึ่งแขนไม่หักก็บุญแล้วนะครับผม พร้อมกับบอกใส่ Hunter ฮวังที่จะมาแก้แค้นซองจินอู บอกกลับไปว่าผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณติดใจอะไรเขาหรือเปล่า แต่ผมเคยวัดพลังของเขาแล้วเมื่อสามเดือนก่อน ค่าพลังของเขานั้นมีค่าพลังที่ติดลบสิบไม่รวมกับพายอาร์กำลังสอง ประมวลผลออกมาแล้วได้แรง E ซึ่งทางแผนกตรวจตาก็ให้ข้อสรุปว่า Hunter ซองจินอู นั้น เขาไม่สามารถฆ่าน้องชายของฮวังดงได้นะครับผม แต่สุดท้ายแล้วในที่สุด Hunter ฮวังก็ยืนยันที่จะฆ่าซองจินอูอีกเหมือนเดิมนะครับผม ไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่ทางฝั่งจินอูเนี่ยก็ได้พักผ่อนผิงถ่านไฟไม่ได้สนใจอะไรไม่ทันไรอันตรายก็เกิดนะครับผม โดยหัวหน้าแรงเอเนี่ยก็ได้เกรี้ยวกราดโมโหที่เห็นว่าฝั่งจินอูเนี่ยสบายดีสบายดือมีเสือมีเสื้อนะครับผมมีอาหารให้กิน ตนเองเนี่ยจึงโกรธแล้วก็วิ่งไล่โจมตีในกลุ่มของซองจินอู แต่ในที่สุดนะครับผมซองจินอูเราก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันกาลเวลาและนานเทิน แถมมันเนี่ยได้เป็น โรคตัวซวยโรคนำพาหะก็คือนำพาศัตรูมา ฝั่งของซองจินอูอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือพวกเอลฟ์นั่นเองนะครับผมจะใครล่ะ พร้อมพวกเอลฟ์เนี่ยก็ได้เอ่ยปากบอกนะครับว่ายังเจอพวกขยะที่พอจะใช้งานได้นิดหน่อยนะครับผมซึ่งซองจินอูก็บอกไปนะครับว่านายเรียกว่าฉันว่าพวกขยะงั้นหรือ ไอเอลฟ์เนี่ยมันก็ได้บอกกันนะครับว่า ซองจินอูเนี่ยเข้าใจภาษาของมันด้วยเหรอ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าซองจินอูเราก็ใช้ระบบ โปรโมทเปลี่ยนภาษาอัตโนมัตินั่นแหละ และคนนี้คือเป็นลูกสมุนของหัวหน้าเอลนะครับที่เป็นคนรายงานให้หัวหน้ามันฟังว่าจะมีหนึ่งคนที่เก่งอยู่ในกลุ่มเสมอ ก็คือตอนที่เจอกันครั้งแรกนั่นเองเมื่อแรกเจอ พร้อมทั้งตนเองบอกนะครับว่าอยากจะเจอกับซองจินอูดูสักครั้งแต่เมื่อเจอไปครั้งแรกก็คือหัวขาดสะบั้นคอซะแล้วนะครับผมจบเกมไวเกิน ซึ่งพวกเอลก็ได้บอกกับไอ้ซองจินอูนะครับว่าพวกเราอะคือพวกเดียวกันปกติแล้วถ้าเจอมนุษย์แล้วในระบบมันจะสั่งให้พวกเอลเนี่ย บอกว่าจงฆ่ามนุษย์ซะแต่ในเมื่อ จองซองจินอูอยู่ตรงหน้าใช่ไหมก็คือจะไม่มีไม่มีคำสั่งนี้เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าไอเอลเนี่ยก็จะร่วมมือกับไอซองจินอูโดยเขาบอกว่าต้องส่งพวกมนุษย์มาแล้วเราจะไม่ทำร้ายเจ้าซึ่งแน่นอนว่าซองจินอูเราก็ได้ปฏิเสธนะครับผมเซกซากไปนะครับว่ากูไม่ให้ช้างกูอยู่ไหน แน่นอนว่าฉากนี้ก็คือต้องมีการหั่นห่ำเลือดกันนะครับผมระหว่าง ชาวเอลฟ์และชาวอัศวินดำนะครับผมก็ได้เปิดศึกสู้กันนะครับอย่างน่าเป็นลาบกอง ซึ่งแน่นอนว่าทหารดำที่สู้กับทหารของเอลเนี่ยก็คือทหารดำมีกำลังน้อยกว่าทหารเอลนะครับในตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ซึ่งหัวหน้าเอลเนี่ยก็คือเก่งกว่าซองจินอูแล้วแล้วก็เก่งกว่าไออัศวินกริชสีชาติอีกนะครับผม แล้วใครจะโค่นมันได้เนี่ย ไม่ว่าจะใช้พลังเวทจากพ่อมดหรือหมอปลาก็เอาไม่ลงนะครับผมจะทำไงต่อนอ ซองจินอูจึงจำเป็นต้องใช้ สังเวยร่างมนุษย์ที่เป็นคนไม่ดีนะครับ มาเป็นข้ารับใช้ทหารดำของตนเองเพื่อสู้กับ ไอหัวหน้าเอลนะครับผม แน่นอนว่าการมีสามรุมหนึ่งก็ทำให้เกิดช่องโหว่ในการต่อสู้ ซึ่งก็ทำให้ซองจินอูเอาชนะหัวหน้าเอลฟ์ระดับ rank S ไปได้ในที่สุดนะครับผมท่านผู้ชม และในที่สุด เกต rank Red ก็ได้ปิดลงในที่สุดนะครับ แล้วก็ได้พากันกลับบ้านอย่างสมบูรณ์ happy ending นะครับผม แต่ในขณะนั้นเองก็มีหัวหน้าพยัคฆ์ขาวเนี่ยต้องการที่จะไต่สวนสืบสวนนครบาลใส่กับซองจินอูนะครับผมว่าทำไมหกคนนั้นตาย ซึ่งซองจินอูก็ไม่ได้ให้การนะครับ ว่าผมต้องรีบกลับบ้านเพราะกูเหนื่อยนะครับ ซึ่ง ไอหัวหน้า rank S ที่เป็นมาจากกิลด์พยัคฆ์ขาวก็ได้ บังคับให้ซองจินอูเนี่ยตอบนะครับ แต่ซองจินอูบอกว่า ไม่คิดจะขอบคุณกันซะก่อนเหรอครับว่าผมอุตส่าห์ช่วยอีกสองคนที่เหลือจากกิลด์คุณเนี่ย ช่วยมาให้มีชีวิตรอดสำเร็จ ซึ่งก็ทำให้หัวหน้าระดับระดับ rank S ของกิลด์พยัคฆ์ขาวนะครับ ก้มคำนับฟ้าดินขอบคุณโอโอไคโยเซนซึมัตเลนก็ว่าได้นะครับผม จากนั้นซอนจินอูก็ได้ นั่งรถกลับบ้านไปนะครับ และก็ได้พา ลูกครูเนี่ยส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย พร้อมได้ดาบ กริชสีเงินนะครับ กลับบ้านมาเป็นของแถมจาก rank เกรด Red นั่นเองนะครับผมก็ รอติดตามชมกันต่อไปครับ